ยินดีต้อนรับกลับสู่MotorMindช่องที่ความหลงใหลพบกับสมรรถนะ และทุกการขับขี่ล้วนมีเรื่องราว ให้เล่าหากคุณคือคนรักรถยนต์ ชื่นชอบนวัตกรรม และตื่นเต้นกับอนาคตของวงการยานยนต์ ที่นี่คือที่ของคุณกดติดตามไว้แล้ว คาดเข็มขัดให้แน่น เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถใหม่ล่าสุด ที่จะพลิกโฉมวงการครอบครัวยานยนต์ทั้งหมด นี่คือ Toyota Innova ปี 2026 ใหม่ล่าสุด Toyota Innova ไม่ได้เป็นแค่รถ MPV ธรรมดา แต่มันคือชื่อที่สื่อถึงความไว้ใจความทนทาน และความอเนกประสงค์ ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก Innova ได้กลายเป็นรถที่ครอบครัวทั่วโลกรัก และไว้วางใจไม่ว่าจะใช้เดินทางใกล้หรือไกลแต่สำหรับปี 2026 นี้ Toyota ได้ยกระดับ Innova ไปอีกขั้นพวกเขาได้รวบรวมทุกสิ่งที่ผู้คนชื่นชอบแล้วออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เข้ากับยุคสมัยผสมผสานดีไซน์ ล้ำอนาคตพลังขับเคลื่อนไฮบริด และความหรูหราที่ไม่เคยมีมาก่อนในรถระดับเดียวกัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Innova 2026 มาพร้อมกับภาษาการออกแบบใหม่ ภายใต้แนวคิด Vibrant Clarity ด้านหน้าดูโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยกรอบโครเมียมพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวที่เชื่อมต่อกับบังโคลนด้านข้างอย่างสวยงามไฟกลางวันแบบเลดดีเดลให้ลวดลายเฉพาะตัวดูหรู และล้ำยุคกว่าที่เคยกันชนหน้ามีเส้นสายคมเข้ม ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและพรีเมียม ด้านข้างของรถเน้นเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว และยาวขึ้นฐานล้อกว้างขึ้นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความมั่นคง และสง่างามโตโยต้าตั้งใจทำให้อินโนใหม่ดูไม่ใช่แค่รถครอบครัวแต่เป็นเหมือน crossover หรูระดับพรีเมียมด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดแบบยาวเชื่อมต่อเต็มแนว พร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าโฉมใหม่ สปอยเลอร์หลังและคิ้วโครเมียมช่วยเติมความหรูหราในทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในนี่คือจุดที่ Innova 2026 ทำให้คุณต้องตะลึงห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่หมด ให้ความรู้สึกกว้างโล่งหรูและทันสมัยแผงคอนโซลหน้าดีไซน์แบบลอยตัวใช้วัสดุนุ่มพิเศษ พร้อมแสงไฟตกแต่งรอบห้องโดยสารหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบปรับเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ โตโยต้าให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายมากขึ้นเบาะนั่งหนังแท้สุดนุ่มรุ่นท็อปมาพร้อมเบาะแถว 2 แบบแยก Captain Seat ที่ปรับเอนได้พร้อมระบบระบายอากาศเหมือนนั่งชั้นธุรกิจในเครื่องบินหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ ก็มีให้เป็นครั้งแรกระบบปรับอากาศหลังแยกอิสระช่องชาร์จ USB-C และม่านบังแดดครบทุกแถวทุกอย่างในห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกของทุกคนในครอบครัว ใต้ฝากระโปรง Innova 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน Dynamic Force 2.0 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบไฮบริด ให้กำลังรวมประมาณ 184 แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ eCVT ที่ให้ความราบรื่นและเงียบมากขึ้น นี่คือระบบไฮบริดรุ่นใหม่ ที่ทั้งประหยัดและทรงพลัง โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยสูงสุดถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งดีกว่ารุ่นดีเซลเดิมอย่างเห็นได้ชัด ถึงจะเน้นประหยัดแต่เรื่องสมรรถนะก็ไม่แพ้กันแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้การออกตัว และการขับในเมืองเป็นไปอย่างนุ่มนวลในขณะเดียวกันเมื่อขับทางไกลก็ให้ความรู้สึกนิ่ง และมั่นใจโตโยต้ายังปรับปรุงระบบกันเสียง และลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ห้องโดยสารเงียบกว่าที่เคยเหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในเมือง และทริปครอบครัวไกลๆ โครงสร้างของ Innova ใหม่ ถูกพัฒนาอยู่บนแพลตฟอร์ม TNGA-C เช่นเดียวกับ Corolla Cross และรุ่นใหม่ๆ ของ Toyota นั่นหมายถึงโครงสร้างที่แข็ง Toyota ยังออกแบบ Innova 2026 ให้ตอบโจทย์ตลาดโลกมากขึ้น ไม่ได้มุ่งเน้นแค่เอเชียอีกต่อไปดีไซน์ จึงผสมผสานระหว่างความหรูและความอเนกประสงค์มันไม่ใช่แค่รถครอบครัวอีกต่อไปแต่คือ SUV สำหรับทุกคนที่ต้องการความสะดวกความสบาย และความล้ำในคันเดียว และยังมีข่าวลือว่า Toyota อาจเปิดตัวรุ่น V Hybrid สมรรถนะสูงในอนาคตที่จะมาพร้อมช่วงล่างปรับจูนพิเศษ และดีไซน์สปอร์ตมากขึ้น แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไรสำหรับคุณ หากคุณกำลังมองหารถที่ครบทุกด้านทั้งหรูหราประหยัดพื้นที่กว้างขวางขับดีและปลอดภัย Toyota Innova 2026 คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบมันถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่ไม่อยากเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างความสะดวกและความหรู Innova ใหม่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่คือการพลิกโฉมของ MPV อย่างแท้จริง จากระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ล้ำสมัยห้องโดยสารที่หรูระดับ SUV ไปจนถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย เต็มพิกัดรถคันนี้สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของโตโยต้าที่มุ่งสู่ความยั่งยืนความเชื่อมต่อและความพึงพอใจของลูกค้า Toyota Innova 2026 คือยุคใหม่ของรถครอบครัวผสมผสานระหว่างประเพณี และนวัตกรรมอย่างลงตัวเป็นรถที่ฉลาดสะอาดและหรูหรากว่าที่เคยและเมื่อมันเปิดตัวอย่างเป็นทางการเชื่อได้เลยว่า มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถ MPV ในตลาดโลก แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Innova 2026 ใหม่ล่าสุดคันนี้ คุณคิดว่า Toyota ทำได้ดีพอไหม กับการผสมผสานระหว่างความหรูและความล้ำ คอมเมนต์บอกเราได้เลยด้านล่าง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่อง MotorMind และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวข่าวสาร และเรื่องราวน่าสนใจจากวงการยานยนต์ในตอนต่อไป